นี่คือบ๊อบ เขาเป็นคนธรรมดาธรรมดา ทำงานหนักและฝันใหญ่ เขาอยากสร้างอนาคตให้ดีขึ้นเพื่อตัวเองและครอบครัว เขาหวังจะได้คว้าโอกาสที่ใหญ่กว่า และได้ลงลุยไปกับนักธุรกิจใหญ่ เขาออมเงินเท่าที่จะมากได้เพื่อสานฝัน แต่เขามีทางเลือกอะไรบ้างล่ะ ที่จะทำให้เงินงอกเงยเพื่ออนาคตที่มั่นคง เขาฝากธนาคารได้ แต่ภาวะเงินเฟ้อสูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากซะอีก เขาลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ แต่ถ้าจะกู้แบงก์ก็ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน เขาอาจจะลงทุนในกองทุนรวม แต่กองทุนรวมเติบโตช้า และผลประโยชน์ส่วนใหญ่ตกอยู่ที่ผู้จัดการกองทุน เขาถูกล่อใจไปกับแผนรวยเร็วที่ดูดี จนกระทั่งมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิด เขาอยากลงทุนกับตลาดหุ้น แต่นั่นก็ต้องใช้เงินเยอะ หรือต้องซื้อผ่านโบรกเกอร์ บ๊อบจึงต้องเลือกระหว่างผลตอบแทนต่ำหรือความเสี่ยงสูง แล้วตลาดการเงินใหม่ก็เปิดตัวขึ้น คริปโตเคอเรนซี บ๊อบมองเห็นว่ามีบางเหรียญที่พุ่งสูงขึ้นหลายพันเปอร์เซ็นต์ บางทีเขาอาจจะรวยมหาศาลในการลงทุนคริปโตก็ได้ โอกาสดูจะอยู่ใกล้แค่เอื้อม แต่ก็เอื้อมไม่ถึง บ๊อบต้องการที่จะเข้าซื้อเหรียญเจ๋งๆ ที่พวกอินฟลูเอนเซอร์กำลังพูดกัน เขาจึงคว้าเหรียญนั้นทันทีที่ออกสู่ตลาด แล้วมันก็ร่วงดิ่งลงพอดี ทำไมล่ะ พวกอินฟลูเอนเซอร์นั้นได้เหรียญฟรี ตอบแทนการช่วยโปรโมท นักลงทุนรายใหญ่จะได้เหรียญราคาถูกๆ ก่อนปล่อยสู่ตลาดเพื่อระดมทุนสร้าง ส่วนบ๊อบต้องรอจนกว่าจะปล่อยเหรียญสู่สาธารณะ พอเหรียญขึ้นนายทุนเทขายทิ้งสร้างกำไร ทำให้ราคาร่วง คุณอาจเป็นคนธรรมดาอย่างเช่นบ๊อบ หรือเจน หรือเปโตร หรือราช หรือคิม คุณว่ามีแพลตฟอร์มไหนไหมที่เห็นคุณค่าการลงทุนของเรา แม้จะน้อยนิด คำตอบคือ มี MetFi คือแพลตฟอร์มแบบกระจายศูนย์ที่ขับเคลื่อนโดยชุมชนเต็มรูปแบบด้วยความมุ่งมั่นที่จะสร้างผลตอบแทนแบบยั่งยืนระยะยาว โดยที่ทุกฝ่ายคือผู้ชนะ
ทั้งยังส่งเสริมความร่วมมือและการประสานกำลังกันระหว่างแพลตฟอร์ม นักลงทุน อินฟลูเอนเซอร์ และชุมชน
MetFi
ไม่ใช่บริษัท ไม่มีโครงสร้างในรูปบริษัท ไม่มีศูนย์กลางคอยกำกับดูแล
MetFi
คือ ดาว
เมื่อโปรเจกต์ MetFi ได้เปิดตัวสู่ตลาดในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง การเป็นเจ้าของและสิทธิอำนาจใน MetFi ได้ถูกโอนให้กับชุมชน MetFi โดยที่ไม่สามารถเรียกกลับคืนได้ และการดำเนินการทั้งหมดตัดสินโดยการโหวต MetFi ไม่ใช่แค่คริปโตสกุลใหม่หรือธุรกิจบล็อกเชน MetFi จะปฏิวัติภูมิทัศน์เศรษฐกิจทั้งหมดด้วยการนำความมั่นคงที่ทัดเทียมแท้จริงมาให้ ได้รับการปกป้องด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชนที่ไม่มีใครสามารถเข้ามาจัดการหรือหาประโยชน์ส่วนตัวได้ MetFi กำหนดการลงทุนโครงการ Metaverse และ เว็บ ทรี ที่มีศักยภาพสูงมาก และนำโอกาสมาสู่ชุมชน ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่สุดยอดนักธุรกิจระดับโลกเข้าไปลงทุนอยู่ โดยผ่าน MetFi DAO ผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนอย่างบ๊อบก็ได้รับโอกาสเข้าถึงกิจการที่กำลังเปลี่ยนโลกก่อนใครๆอย่างเสมอภาคเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ด้วย MetFi ในที่สุดก็เกิดประชาธิปไตยทางเศรษฐกิจที่แท้จริง ธนาคาร รัฐบาล กองทุน สกุลเงินต่างๆ และโซเชียลแพลตฟอร์ม ทั้งหมดถูกควบคุมจากศูนย์กลาง แต่เทคโนโลยีบล็อกเชนทำให้มีการกระจายศูนย์อย่างแท้จริง ซึ่งเป็นไปได้เพราะบล็อกเชนหลักๆ กระจายอยู่บนโหนดนับพันๆ และการทำธุรกรรมทั้งหมดต้องได้รับการยืนยันผ่านเครือข่ายโหนดนั้น แต่ถึงกระนั้นหลายโครงการบล็อกเชนถูกแทรกแซงในทางอื่น ซึ่งเอื้อประโยชน์ให้กับคนบางกลุ่ม และเอาเปรียบกลุ่มอื่น MetFi แก้ปัญหาดังกล่าว โดยผ่าน smart contract ที่ซับซ้อนมาก เป็นโปรแกรมที่เขียนขึ้นบนบล็อกเชน smart contract เหล่านี้ช่วยให้แน่ใจว่าพันธกิจของ MetFi ถูกปฏิบัติแบบอัตโนมัติ โดยไม่มีการแทรกแซงใด ๆ เพราะ smart contract ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือย้อนกลับได้ แม้กระทั่งผู้พัฒนาระบบเองก็ทำไม่ได้ เรามาลงลึกในรายละเอียดกัน ระบบนิเวศของ MetFi สร้างขึ้นบน Binance Smart Chain โดยมีส่วนประกอบสำคัญดังนี้ เอ็น เอฟ ที ซึ่งเป็นการบันทึกข้อมูลดิจิทัลที่เป็นต้นฉบับ และมีลักษณะเฉพาะตัวไว้ในบล็อกเชน โทเค็น บี อี พี ยี่สิบ เอ็ม เอฟ ไอ ซึ่งยืนยันโดยระบบ Proof of Stake ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผลตอบแทน Proof of Stake มอบให้แก่ผู้ถือโทเค็นที่สนับสนุนระบบด้วยการ Stake โทเค็นซึ่งคล้ายการฝากทรัพย์สินในบัญชีฝากประจำ โปรแกรมการมอบผลตอบแทน MetFire ให้ผลประโยชน์หลายชั้นแก่ชุมชน เพื่อตอบแทนที่ช่วยกระจายข้อมูล และทำให้โครงการเติบโต MetFi เอ็น เอฟ ที เป็นส่วนสำคัญของระบบนิเวศ MetFi เอ็น เอฟ ที ของ MetFi ไม่ใช่แค่ของสะสมมีค่าเช่นงานศิลปะ แต่เป็นที่เก็บข้อมูลการมีปฏิสัมพันธ์และการพัฒนาการกับ MetFi ของคุณ หมายความว่าคุณสร้างคุณค่า เอ็น เอฟ ที ของคุณให้เป็น เอ็น เอฟ ที สะสมที่มีฟังก์ชัน Utility สู่สินทรัพย์ดิจิทัลที่แท้จริง ซึ่งซื้อขายได้และคุณเป็นเจ้าของเต็มตัว MetFi เอ็น เอฟ ที มี สิบ ระดับชั้น คุณสามารถซื้อ เอ็น เอฟ ที ได้ในระดับที่คุณพึงพอใจ และอัปเกรดได้ตามสะดวก MetFi เอ็น เอฟ ที มาพร้อมกับโทเค็น เอ็ม เอฟ ไอ ที่ stake ไว้จำนวนหนึ่ง โดยเริ่มจาก สิบเปอร์เซ็นต์ของราคา เอ็น เอฟ ที MetFi รับประกันการมอบอัตราผลตอบแทนต่อปี เอ พี วาย กับการ stake token เอ็ม เอฟ ไอ ของคุณ เอ็น เอฟ ที ระดับสูงสุดให้ผลตอบแทน เอ พี วาย สูงถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์กับการ stake token เอ็ม เอฟ ไอ ของคุณ เอ็น เอฟ ที เป็นเสมือนผู้แทนส่วนตัวของคุณ ในระบบนิเวศ MetFi Token ที่ Stake ของคุณ จะบันทึกตำแหน่งใน MetFi Reward Program เป็นช่องทางการรับผลตอบแทน และที่สำคัญคือกำหนดอำนาจในโหวตของคุณใน DAO โทเค็น เอ็ม เอฟ ไอ ได้รับการจัดการด้วยแผนบริหารชั้นยอดที่ได้ออกแบบไว้เพื่อควบคุมปริมาณความต้องการซื้อขายอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อส่งเสริมผลประโยชน์ต่อชุมชนในระยะยาวทำให้มูลค่าของโทเค็นได้เติบโตอย่างแข็งแกร่งและมั่นคง ตั้งแต่ที่ได้มีการเปิดตัวขึ้น
นอกจาก เอ็ม เอฟ ไอ ที่คุณได้รับฟรีๆ พร้อมกับ เอ็น เอฟ ที ของคุณแล้ว คุณยังสามารถซื้อโทเค็นเพิ่มได้ เพื่อทำการ stake ทำให้คุณได้รับอัตราผลตอบแทนต่อปีเพิ่มขึ้นด้วย
ทรัพย์สินส่วนกลางทั้งหมดของ MetFi จัดเก็บไว้ในกองคลัง ซึ่งชุมชนเป็นเจ้าของ และได้รับการจัดการโดยใช้วิธีโหวตกองคลัง MetFi ให้ชุมชนมีส่วนในโครงการ Metaverse และ เว็บ ทรี ที่มีโอกาสสำเร็จสูงในระยะยาว โครงการที่น้อยคนสามารถเข้าถึงได้ ผู้ถือครอง MetFi เอ็น เอฟ ที มีสิทธิ์ในแหล่งรายได้มากถึง ห้า ช่องทาง รับผลตอบแทน เอ พี วาย สูงถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ จากโทเค็น เอ็ม เอฟ ไอ ที่ stake ไว้ ซึ่งเพิ่มยอดโทเค็นไปเรื่อยๆ แบบทบต้น โบนัส Metric ผู้ถือครอง เอ็น เอฟ ที มีคุณสมบัติที่จะสร้างรายได้ใน สิบ Metric ลึก สิบ ชั้น Matching Bonus สมาชิกผู้มีคุณสมบัติจะสร้างรายได้มากเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโบนัส Metric ของสมาชิกที่เขาแนะนำ โบนัส Fast Start สมาชิกที่มีคุณสมบัติได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาซื้อของ เอ็น เอฟ ที ของสมาชิกที่แนะนำ โบนัสจาก Stake Token คุณจะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าของโทเค็น เอ็ม เอฟ ไอ เพิ่มเติมที่ทุกคนใน Metric ของคุณซื้อและ Stake และนี่ยังไม่ได้รวมส่วนแบ่งของคุณจากผลประโยชน์ระยะยาวที่น่าจะเกิดขึ้นจากโครงการที่กองคลังลงทุนและบ่มเพาะธุรกิจ การทำธุรกรรมที่ซับซ้อนนี้ถูกบันทึกในโค้ดที่บันทึกไว้ใน Smart Contract สามสิบ ฉบับ ซึ่งเชื่อมต่อกัน รวมเป็นการจัดวาง Smart Contract ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์บล็อกเชน การทำธุรกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติและแบบเรียลไทม์ซึ่งไม่อาจเปลี่ยนแปลงและไม่มีใครเข้ามาจัดการได้ แล้วบ๊อบล่ะ เขาเป็นตัวแทนเพียงคนเดียวในชุมชนที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยได้รับพลังจากเทคโนโลยีล้ำสมัย ซึ่งออกแบบมาเพื่อมอบสิทธิอำนาจ โอกาส และความมั่งคั่งร่ำรวย ในเศรษฐกิจประชาธิปไตยอันแท้จริง ซึ่งปรารถนาที่จะเป็นศูนย์บ่มเพาะ Metaverse และ เว็บ ทรี อันดับหนึ่งของโลก เมื่อรวมกันแล้ว ชุมชนสมาชิก MetFi ทั่วโลก จะได้มีส่วนในคลื่นยูนิคอร์นลูกถัดไป ก่อนที่โลกจะได้รู้จัก คุณก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิวัติอนาคตการเงินโลก